สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคันเดิม สวัสดีครับผม มันไม่แบววะไม่น่าทำเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังคงอยู่การ review การ์ด fight Vanguard เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินมีชุดนี้เลยครับผม ชุดสูทสุดเท่ซื้อมาจากอะไรนะ Uniqlo ไม่ใช่นะครับผมมีชุดนี้เลยชุด VGT GPT 05 นะครับผม อันนี้เนี่ย 05-1 ด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุดของชุด BT ชุดแรกของ Cardfight Vanguard G Geass Crisis นั่นเองครับ ซึ่งในกล่องนี้นะเนี่ยมีความโหดร้ายทารุณมาก ถึงต้องขนาดที่ว่าโดนแบนไปนะครับ มันจะมีของเกียร์ 2 ใบในนี้ ซึ่งสามารถทำ combo loop จั่ว loop ตีได้เรื่อยๆแบบหลายครั้งมากใน1 turn ก็โดนแบนไปแล้วใน banlist ช่วงวันที่ 1 มีนานะครับผม วันนี้เนี่ยก็จะแกะให้ดูกันว่าของอันนั้นมีอะไรบ้าง นอกจากนี้ยังมีการเสริมลิงก์นะครับผมสาย Chaos และสายเมสยา ซึ่ง Chaos เนี่ยขึ้นหน้ากล่องด้วย เป็นหนึ่งสายที่มักเห็นในการแข่งขันและรับมือได้ยากมากนะครับผม มันสู้กับพวกกั๊กเกรดได้ดีด้วย ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูจริงๆสำหรับคลิปนี้นะครับผม ข้างในนั้นมีอะไรไปดูกันเลยดีกว่าจู้ โอเคนะครับผมสำหรับชุดนี้นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเราก็จะมา review ให้ดูกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็คงต้องขอเริ่มที่บอกก่อนว่าชุดนี้นั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 3 clan ด้วยกันนะครับ ก็จะมี clan Gear Chronicle นะครับผม clan Oracle Think Tank แล้วก็ clan Link Joker นั่นเอง ซึ่งทั้ง 3 clan นี้เนี่ยก็มีการเสริมของโหดๆมามากมายนะครับผม บางใบเนี่ยในชุดนี้ก็โดนrestrict ไปแล้ว คือใส่ได้จำกัดจำนวนไปแล้วนั่นเอง จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ clan Oracle ก่อนละกันสำหรับ Oracle ในชุดนี้เนี่ยมีการเสริม 2 สายด้วยกันนะครับผม สายที่ 1 ก็คือสายไปแล้วที่จะรักเธอไม่ใช่ สายที่ 1 นะครับผมนั่นก็คือสายเมกัสนั่นเอง ผมเคยพูดถึงสายนี้เนี่ยไปในคลิปตำนาน Oracle ละ สายเมกัสเนี่ยก็จะเป็นสายที่ค่อนข้างจะ มีความโดดเด่นด้านการทำนายการ์ด ซึ่งคราวนี้ก็ให้ตัวเริ่มอีกหนึ่งแบบ ซึ่ง support เมกัสได้ดีมากนะครับผม จริงๆไม่ใช่ 2 สายสิต้องบอกว่า 3 สาย คือ 2 สายเนี่ยคือผมพูดถึงประมาณว่าสายของมิซากิกับสายของทรินิตี้ดากอนแต่ถ้าเกิดจะให้แยกจริงๆ แล้วก็มันต้องแยกเป็นสายเมกัสสายซิซาโนโอะแล้วก็สายซิโคโยมิอาจจะแยกอย่างนี้ก็ได้ คือตอนแรกพี่ชินแยกตามผู้ใช้ไง แต่ถ้าเกิดแยกตามติดชื่อก็แยกได้ 3 สายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมให้สายเมกัสนั่นเอง สายทำนายหัว deck นั่นเอง ถ้าเกิดทายถูกก็อาจจะได้จั่ว ได้บวกพลัง ได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ดีมากนั่นเอง สายถัดมานะครับผมก็คือสายของภาค G สายของ Trinity Dragon นะครับผมใบนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มอีกหนึ่งแบบ ซึ่งในชุดนี้เนี่ยก็จะเพิ่ม รูปแบบ skill รูปแบบใหม่ของ Oracle มานั่นคือรูปแบบ skill พยากรณ์นั่นเองครับผม ซึ่งพยากรณ์เนี่ยก็คือคุณจะต้องมีการ์ดบนมือ 5 ใบหรือมากกว่า skill ถึงติดถึงสามารถใช้งานได้ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของ clan Oracle ในชุดนี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปจะเป็น trigger ครับผมก็ให้ draw trigger มา Triangle Megas ก็ติดชื่อ Megas นั่นเองนะครับผม แล้วก็มี Critical Trigger นะครับผม ดาบเทวะคุซานากินั่นเอง ก็ใบนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มา support สายซูซาโนโอะนะครับผมชัดเจนเลยสายฐาน stride ของ Oracle ภาค G นั่นเอง และไม่ใช่แค่นั้นนะครับผม จริงๆแล้วมันมีเสริม Battle Sister ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบหนึ่งที่ผมลืมพูดถึงไป ถ้ากับว่ามีเสริม 4 สายนะ ก็จะมีสาย Battle Sister ด้วยนะครับผม นั่นก็คือ Critical Trigger Battle Sister Muffin นั่นเองครับผม ซึ่งใบนี้ก็ช่วย Battle Sister ได้เยอะมาก ต่อไปจะเป็นเกรดหนึ่งนะครับผม ใบแรกเลยกับโคนเมกัสนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเมกัสเนี่ยส่วนมากเขาชื่อมันจะเป็นพวกรูปทรงต่างๆ Triangle Cone ซึ่งคือกรวยนั่นเองนะครับผมใช่หรือเปล่าวะน่าใช่เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งใบที่ช่วยในการหงาย dam ให้กับตระกูลเมกัสนั่นเองนะครับผม ใบถัดมาก็จะเป็น Octagon Megas นะครับผม อันนี้รู้สึกจะเป็นกี่เหลี่ยมนะแปดเหลี่ยมมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็ใบนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการป้องกันที่เมกัสดีมากนะครับผม เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งกาจ ต่อไปก็จะเป็นตัวเสริมสายซูซาโนโอะนะครับผม นั่นก็คือผู้พิทักษ์ศาลเจ้าหลวงซูมิโยชินั่นเอง ต่อไปก็เสริมสาย G เหมือนกันนะครับผมกับ Beam Shower Turtle นะครับผม ก็เป็นแนวเต่ายิงลำแสงเนาะ Shower นี้ก็อาจจะไปถึงการสาดกระจายไม่ใช่อาบน้ำแต่อย่างใดนะครับ คราวนี้มีหนึ่งใบที่น่าสนใจมากกับ Battle Sister Tuffy นะครับผม ซึ่งก็เป็นเกรดหนึ่งที่ตีแล้วบวก 3,000 อันนี้เนี่ยรู้สึกไม่แน่ใจว่า reprint หรือเปล่านะ แต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สำคัญมากในการบุกของ Battle Sister นั่นเองครับ และใบสุดท้ายเกรดหนึ่งนะครับผมใบนี้น่ารักมาก และเสริมสายซิโคโยมิด้วยนะครับผมกับ Housekeeper ยอดฝีมือ อันนี้ก็น่าจะไปถึงพวกแม่บ้านที่มาคอยอำนวยความสะดวกให้กับคุณหนูซึโคโยมินะครับผม ก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเรียงกอง รีดกองหาซึโคโยมิอะไรเต็มไปหมดเลย เป็นใบที่มาช่วยเสริมซึโคโยมิได้ดีมาก ก็ให้มาอีกหนึ่งใบนะครับ เกรด2ไปถัดมาก็ผมกับลอมบัสเมกัสนั่นเอง ก็เสริมสายเมกัสแน่นอนครับผมให้มาอีกหนึ่งใบ ใบนี้ปั๊มพลังตัวนี้โหดด้วย เกรด2ไปถัดมาครับผมกับผู้พิทักษ์ศาลเจ้าหลวงอาคากิ ตัวนี้เสริมสายซูซาโนะแน่นอนนะครับผมก็มีอรรถประโยชน์หลากหลายมากบวกพลังได้ด้วย เกรด2ถัดมาครับผมกับ Tank Man Mode Interrupt นะครับผมคือจริงๆมันจะมีตัวติดชื่อ Tank Man เต็มไปหมดเลย ก็มีหลายๆโหมด มีโหมด Cannon โหมดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เอาไปเสริมได้หลายสายนั่นเอง เกรด2ถัดมาครับผมกับ Rigid Crane นั่นเอง ตัวนี้ก็มี skill G-Break ก็พยากรณ์นะครับ ช่วยเรื่องของการ counter charge แล้วก็ soul charge ด้วย แล้วก็มีเกรด2สุดท้ายนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นหนุ่มพ่อบ้านกับ Conscious ผู้เพียบพร้อมนะครับผม ก็มาเสริมสายซิโคโยมินั่นเอง ต่อไปเป็นเกรด3นะครับผม ก็จริงๆเกรด3ที่ชุดนี้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ก็จะมีลิงเมกัสนะครับผมมาเสริมสายเมกัสนั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเมกัสจะมีตัวเกรด3ที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมใบนี้ก็เลยเฉยๆไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แล้วก็มีเกรด3อีกใบหนึ่งครับผมกับฟลิปคลูนี่ซึ่งใบนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเหมือนกันซูซานโอะก็จะมีตัวอื่นที่น่าใช้กว่าอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นชุดนี้เนี่ย Oracle เกรด3ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะมีเกรด012 ที่น่าสนใจมาก และก็จะจบที่เกรด4นะครับผมกับผู้จ้องมองดาวเคราะห์โกลบเมกัสนั่นเอง ก็จะเป็นสไตล์เมกัสอีกใบหนึ่งนะครับผม ซึ่งมี skill ดีมากตรงที่ว่าคุณสามารถเปิดดู top กองตลอดเวลา ซึ่งในการ์ตูนในมิสกิก็ได้ใช้ประโยชน์มาให้ดูแล้วนะครับผมว่าจะเป็นเช็ค top กองเพื่อทาย เช็คเพื่อที่จะวัดว่า trigger จะได้ double trigger หรือเปล่านะครับผม เป็นใบที่ทำให้เมกัสเล่นง่ายขึ้นเยอะมากอีกใบหนึ่งนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเกรด 4 อัปเกรดของร่างซูซานโนะนั่นเอง คือคนอื่นเขาก็มีอันไมมีอะไรเกียร์ที่อัปเกรดมาจริงไหมซูซานโนะก็ไม่น้อยหน้านะครับผมกับเทพสงครามข้ามังกรคามุซูซานโอะนั่นเองครับผม ก็จะเป็นตัวที่มา skill เน้นจั่วเช่นเคยนะครับผม ก็ Oracle ยังไงก็เน้นจั่วนั่นเองจ้ะ clan Oracle หมดแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็น clan เกียร์โคนิเคิลนั่นเอง ตัวเริ่มใบใหม่นะครับผมกับสตีฟสกาล่าเมดาวนั่นเอง ก็มี skill ผู้เริ่มต้นให้นะครับผม แล้วก็เล่นเกี่ยวกับการทำ leap แต่ว่าโคโดดันยังไงก็ดีกว่านะครับผม ก็ตัวนี้ก็เลยตกกระป๋องไป และก็ TikTok Worker นะครับผม จริงๆ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดไทย vanguard ไม่รีบประกาศแบนออกมา จะเกิด combo loop นรกนะครับผม ซึ่งสามารถเพิ่มทรัพยากร เพิ่มจำนวนครั้งในการตีได้อย่างยิ่งยวดนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยก็เลยโดนแบนห้ามใช้เป็นตัวเริ่มไปแล้วนะครับ ก็เลยหมดประโยชน์ไป แต่คือจริงการ์ดมัน broken อ่ะ มันออกมา skill แบบทำให้เกิด loop แบบน่ากลัวมากๆ ก็ไม่แปลกที่จะโดนแบนไปนะครับผม ก็ห้ามใช้เป็นตัวเริ่ม แล้วก็มี Stand Trigger ที่บังคับใส่ได้แค่ใบหนึ่งเหมือนกันกับ Steam Battler อูวาก้านะครับผม ซึ่งสองตัวนี้เล่นด้วยกัน แล้วก็เล่นคู่กับอะไรอ่ะHistory Maker นะครับผม แล้วก็เล่นคู่กับเมลันเนี่ยก็จะเกิด loop จั่ว loop ตีรัวๆใน turn เดียว ซึ่งมัน broken มากเกินไปนะครับผม ก็เลยโดนแบนใส่ให้เหลือได้แค่ใบเดียวนั่นเอง loop จะได้ไม่ติดนะครับ แล้วก็จะมี Critical Trigger นะครับผม Paradox Cannon Drago Kid เป็น Critical เสริมให้เกียร์อีกหนึ่งใบนั่นเอง เกรด1ไปถัดมานะครับผมกับ Steam Fighter อูชาบานะครับผมก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยเกียร์เนี่ยค่อนข้างจะมีตัวเสริมเยอะ แต่ว่าน่าสนใจจริงๆมีน้อยนะครับ เพราะว่าการ์ดเก่ามันดีอยู่แล้ว แล้วก็มีการ์ดใหม่แบบไม่กี่ใบที่น่าใช้ แต่ส่วนมากก็จะติดระดับ rare เลย double rare หมดเลยนะครับ เกรด1ไปถัดมา Steam Worker เอทาน่านะครับผมใบนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เกรด1ไปถัดมาตัวนี้ลงมาเปลี่ยนมือได้กับเกียร์แบ็กนะครับผมผู้สรรสร้างชิ้นใหม่นะครับผมให้มาอีกหนึ่งใบนั่นเอง เกรด1ไปถัดมาสำหรับผู้ที่ต้องการความถึกทนทานเบื่อโดนยิงเบื่ออะไรนะครับผมกับเกียร์เทอร์เทิลผู้กลายเป็นรากฐานไปในเนี่ยมี skill resist ด้วยคือถึกทนทานแน่นอนนะครับผม และเกรด1ใบสุดท้ายครับซึ่งเป็นตัวที่ เก่งและเก่งมากๆ ต่อ combo ได้เยอะมากกับ Steam Maiden เมลัมนั่นเองนะครับผม ด้วยความเก่งการระดับ double rare และ skill ที่บวกให้บวกพลังตัวเองได้ทำ leap ได้อะไรเต็มไปหมดเลย เป็นอีกหนึ่งใบที่ควรจะหานำไปใช้นะครับผมมันเก่งมากๆนั่นเอง คือต่อ combo ได้ยาวมากใบนี้ ต่อไปเป็นเกรด2มาครับผมก็จะมี Steam Knight ลูเกาให้มา 1 ใบนะครับผม มี Lost City Dragon นะครับให้มาอีก 1 ใบ2ใบนี้เฉยๆไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เกรด2มาถัดมาครับผม Steam Maiden บาลูลูแล้วก็มี เกียร์ฮาวผู้เก่งทั้งบุญบูนะครับผม ตัวนี้ก็มี skill resist เหมือนกัน ใครเบื่อการโดนยงโดนยิงก็ใส่ใบนี้ได้ แต่จะมีทีเด็ดตรงนี้ครับผมกับ Clock Fencer Dragon ตัวที่ลงมาและชี้ Time Leap ได้นั่นเองครับผม ซึ่งก็ใช้งานได้ง่ายมาก ต่อ combo ได้หลากหลายนะครับผม ก็แต่ว่ามีข้อเสียคือต้องลง rear จากมือเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะใช้ได้จำนวนจำกัดนิดนึง แต่ว่าก็เป็นหนึ่งใบที่น่านำไปเล่นนั่นเอง เกรด 3 ก็ยังไม่มีอะไรมาแทนโคโนเจ็ตกับตัวที่มาเสริมเขาได้นะครับผม ก็จะมีเมทัลไกเดอร์ดราก้อนนะครับให้มา1ใบ มีโคลอซัสนะครับผมผู้ทุบค้อนเหล็กอย่างหนังโหนดให้มาอีก1ใบ แล้วก็มีเบลดแฟร์ดราก้อนให้มาอีก1ใบนะครับผม และสุดท้ายก็จะมี Steam Battler นะครับผมคูบาวนั่นเอง คือแบบน่าเสียดายอ่ะให้เกรด3มาตั้ง4ใบนะครับผมแต่ว่าไม่แทบจะไม่มีคนนำไปใช้เลยเพราะยังไงเนี่ยเหมือนกับมันบังคับให้เล่นธีมโคโนเจ็ตอะถึงจะเก่งนะครับคือทุกวันนี้ก็ไม่เคยเห็นใครเล่นเกียร์สายอื่นนอกจากสายโคโนเจ็ตนะจริงๆมันก็ทำสายลีเจียนสายอะไรได้นะครับผมแต่ว่าด้วยความที่แบบการแทบทุกใบอ่ะมันออกมาเสริมโคโนเจ็ตไงก็ช่วยไม่ได้นะครับก็ต้องตามนั้น ต่อไปครับผมกับใบสุดท้ายเกรด4โคลอซัสผู้ลุกคืบด้วยปืนเพลิงใบนี้ก็น่าสนใจอีกใบหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดจับจังหวะดีๆฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะกาดไม่ได้จะปา PG ใส่เราไม่ได้นั่นเองครับผมก็ขึ้นอยู่กับจังหวะในการใช้นั่นเองเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจมากครับ คราวนี้ clan เกียร์หมดแล้วก็มีดีที่มีของเสริมเล็กๆน้อยๆให้กับ ตระกูลโคโนเจตไปเล่นนะครับคราวนี้ที่น่าสนใจที่สุดในชุดนี้น่าจะเป็น clan ลิงโจ๊กเกอร์เพราะว่ามีการเสริมสาย Chaos นะครับผมคือชุดนี้จะเสริม2สายเสริม Star Vader ที่เน้นไปหนักทาง Chaos โดยตรงเลยกับสาย Messiah ลิงขาวนะครับแต่เสริมนิดหน่อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เกรดศูนย์มาได้ครับผม Star Vader แห่งความพัวพันคาร์บอนนะครับผม ตัวนี้ก็เสริมสาย Star Vader แน่นอนชัดเจนนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่า Star Vader ซีรีส์นี้เนี่ยเล่นค่อนข้างจะเก่ง control ดีนะครับผม แล้วก็ตัดเกมฝ่ายตรงข้ามได้แรงนั่นเอง เกรดสูงถัดมาครับผม Critical Trigger Star Vader Paradigm Shift Dragon นะครับผม ตัวนี้ก็มาเสริมสาย Star Vader แน่นอนอยู่แล้วนั่นเอง ก็เป็น Critical Trigger ที่ skill ดีอีกหนึ่งใบด้วยนะครับ ต่อไปเป็น Critical Trigger อันนี้เสริมสายเมสยาดูหน้าตาก็รู้เนาะ กับบลังเมสยานั่นเองนะครับผม ก็ช่วยจั่วช่วยบัฟพลังตาม Critical Trigger ตาม skill สไตล์ Critical Trigger ของภาค G นะครับ เกรดหนึ่งมาถัดมากับสายโดนปลดล็อกละกันกับ DY มังแห่งหมัดทลายนะครับผม ตัวนี้ใช้ดีๆเนี่ยสามารถปั๊ม rear เข้ามาในสนามได้เลยนะครับผม แต่ว่าก็จะกิน counter blast นิดนึง ก็เป็นสายสไตล์โดนปลดล็อกนะครับผม คือลิงก์ขาวนี่จะเน้นปลดล็อกจริงไหมแต่ว่าชุดนี้จะมีข้อเสียชุดเก่าๆจะมีข้อเสียคือมันไม่ค่อยมีการ์ดที่สั่งล็อกตัวเองมากนักนะครับผม ชุดนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดสั่งล็อกตัวเองเพิ่มขึ้นมาเยอะ ยกตัวอย่างเช่นใบนี้ก็ได้ ลูกรักของทฤษฎีการยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงนะครับผมชื่อเป็นควอนตัมฟิสิกส์มาเลย ก็ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อดีคือสามารถล็อก rear guard ตัวเองได้ คือถ้าเกิดใครจำได้พวกสายเมสยาเนี่ยเกรด 4 มันจะเน้นคลายล็อกแล้วเกิด skill จริงไหมแต่ว่ามันจะมีบางทีเนี่ยพวกตัวที่มี skill ล็อกมันไม่ค่อยเยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีตัวที่ช่วยล็อกเยอะๆเนี่ยล็อกตัวล็อกผู้ดีกันเองเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัว skill ของเกรด 4 มันติดง่ายขึ้น หรือว่ารุนแรงขึ้นก็ว่าได้ ตัวนี้เป็นหนึ่งใบที่ช่วยนะครับผม นอกจากจะล็อก rear แล้วยังช่วยจั่วได้ ใบนี้เป็นหนึ่งใบที่นำไปประยุกต์เล่นได้นั่นเอง เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับ Sacrifice นะครับผม Sacrifice Messiah ตัวนี้ก็เสริมสาย Messiah อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ล็อกตัวเองได้ด้วย เป็นหนึ่งใบที่แนะนำให้เล่นดีมากครับ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับ Lady Battler แห่งดาวแคระขาวนะครับผม ใบนี้เนี่ยก็มาสไตล์ boost ปั๊มพลังนั่นเอง เกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับผม ตัวนี้มาเสริมสาย Chaos โดยเฉพาะเลยนะครับ กับ Star Vader แห่งการปะปนซิงนะครับผม ใบนี้ดีมาก คือ Star Vader สาย Chaos เนี่ยจะกิน Counter Blast กับ Soul Blast เยอะ โดยเฉพาะ Soul Blast จะกินเยอะมาก เพราะว่าต้อง Soul Blast ยิงตัวที่โดนคลายล็อกแล้วก็จั่วใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งเอาตัวเองยัด soul แล้วก็ soul charge อีก 2ทำให้แค่ใบนี้ใบเดียวเติม soul ได้เยอะมาก เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใช้มากครับผม และด้วยความที่ Star Vader นี่ก็จะมีตัวเรียกเกรดหนึ่งอยู่แล้ว ก็เอามาเรียกตัวนี้ยัด soul ได้เลยนั่นเองครับ ต่อไปเป็นเกรด 2 ครับผมก็จะให้ Star Holder Dragon ตัวนี้ก็มาแนวช่วย counter charge นะครับผมก็อยู่ deck ไหนก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ติดชื่อ Star Vader อาจจะอยู่ได้ลิงเมสไซอามากกว่านะครับ เกรด 2 มาถัดมาเมเทโอมังผู้เตะอย่างเกลี้ยวกล่อมนะครับผมใบนี้เกลี้ยวกล่อมจริงๆ ก็จะมานาอาสไตล์โดนปลดล็อกแล้วก็ปั๊มตัวเองออกมานะครับ เป็นหนึ่งใบที่เก่งๆ เกรด2มาถัดมาเลสเทอร์เมสยานะครับผมใบนี้ก็มาสไตล์ล็อกตัวเองอยู่แล้ว คือชุดเนี้ยเมสยาของเสริมเยอะดีมาก คือมี skill ล็อกตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เล่นได้อย่างราบรื่นแล้วก็ง่ายนั่นเอง ใบนี้เป็นหนึ่งใบที่เก่งแล้วก็แนะนำให้ใช้กันนะครับผม เกรด2สุดท้ายจ้ากับ Star Vader แห่งความไม่เป็นหนึ่งเดียวไอรอนเองครับผมใบนี้ก็มาเสริมสาย Chaos โดยเฉพาะเลย คือเรียกว่า ทำให้สาย Star Vader Chaos นะครับผมChaos Breaker นี่ Chaos Breaker เนี่ยเก่งขึ้นมาก คือสมัยก่อนมันก็เก่งอยู่แล้วแหละ แต่พอมีสาย อะไรนะ สายแกนนีออสออกมาเนี่ยสายนี้เลยดู drop ลงนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีของเสริมให้สาย Chaos แล้ว กลายเป็นว่าสายนี้เก่งขึ้นมาก แล้วคุณจะเห็นในการแข่งค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าตัดเกมคู่แข่งได้ดี ไม่ต้องง้อ stride นะครับผม ไม่ค่อยต้องง้อ limit break ด้วย แต่ใครอยากเล่น limit break ก็ใส่ตัวปลดล็อก limit break มาเล่นได้นะครับผม แล้วก็เสถียรตัดเกมคู่แข่งด้วยการล็อกได้ดี แถมยังยิง rear ทิ้งและจั่วได้ด้วยบุกได้ทั้ง turn เราและ turn ฝ่ายตรงข้าม เป็นสายที่ผมแนะนำให้เล่นมากๆ กับการเล่นเล้งในช่วงนี้ถ้าเกิดเบื่อสายเมสยานะครับผม คราวนี้เกรด3มีอะไรมาให้บ้าง ใบแรกครับผมกับ Mirror World Lion ใบนี้เฉยๆนะครับผม คือใครเล่นสายเมสยาหรือว่าสาย Chaos ในที่จะ fix อยู่แล้ว ใบนี้เนี่ยแทบไม่มีโอกาสได้ใส่นะครับผม เกรด3ไม่ถัดมา Lady Battler แห่งการแห่งจานรวบมวลนะครับผมรวมมวลใบนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับผมก็ผ่านไปแล้วกันอ่ะทีเด็ดใบนี้เลย คือใครเล่นสาย Chaos นี่ก็จะใส่อันนี้4อันนี้4แน่นอนนะครับผม ใบนี้คือ Star Vader Chaos Bringer ซึ่งหน้าที่ของเขาก็คือเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น Chaos Breaker นั่นเอง แล้วพอ Chaos Breaker ยืน van ปุ๊บก็สามารถใช้ skill ในการล็อกคู่แข่ง หรือว่าจะพอโดนปลดล็อกก็จ่ายค่า cost ยิง rear จั่วอะไรก็ว่าไปนะครับผม คือที่เด็ดมันคือการตัดเกมคู่แข่งไง ล็อกแล้วยังจะยิงอีกฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ออกนะครับผม นั่นเองนี่คือหน้าที่ของนี่คือข้อดีของ Star Vader Chaos Bringer นั่นเอง คือ ride เป็นตัวเนี้ยเดี๋ยวมันก็กลายเป็น Breaker นะครับผม แล้วก็ได้ soul เพิ่มด้วย จึงเป็นใบที่สำคัญมากในการเล่นสาย Chaos Breaker นั่นเองนะครับ คราวนี้เกรด4ที่ให้มาในชุดก็เป็นร่าง Evo ร่างวิทยาการนั่นเอง นั่นก็คือ Death Star Vader Chaos Universe นะครับผมซึ่งเก่งมากๆนะครับ คือในการบุก turn เราก็จะเอา Chaos Universe ในการบุก และในการตั้งรับหรือว่าป่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเอา Chaos Breaker ในการเล่นนั่นเอง ดังนั้นก็จะกลายเป็นสายที่เล่นโหดมากๆ นอกจากนี้เนี่ยมันจะมีตัวอะไรนะ ตัวที่ออกมาใน BT04 มั้งไอตัวที่มันล็อกทางแถวหลังอีกเหมือนกันนะครับผมก็เป็นในหนึ่งสายที่เล่นได้อีกทำให้ตอนนี้เนี่ยลิงก์สาย Star Vader ค่อนข้างจะเล่นง่าย แล้วก็ป่วนเกมคู่แข่งได้ดีมากนะครับผม จะมีข้อเสียก็แค่ไม่มีท่าปิดเกมโหดๆเหมือนแบบ โคโนอาเกียพวกเกียร์เน็กซ์เตพวกเนี้ยหรือว่าคางไงโร่เงี้ยมันจะไม่มีท่าปิดเกมที่รุนแรง แต่ว่าจะเน้นป่วนเกมคู่แข่งไปเรื่อยๆมากกว่านะครับผม อันนี้เนี่ยก็ต้องดูที่ว่าใครดวง trigger ดีกว่านั่นเอง คราวนี้นะครับผมการทั้งหมดในชุดนี้ก็หมดแล้ว แล้วก็จะเหลือใบสุดท้ายนะครับผม ซึ่งเป็นตัวเป็นใบที่ random แถมมาให้ ซึ่งก็ได้ของ clan Pale Moon มานะครับผมนั่นก็คือ Dragon Masquerade Harry นั่นเอง ก็ดีใจนานๆที่ได้เกรด 4 แต่เสียดายที่ไม่ใช่ Chaos Universe นะครับผมแหมเสียดายจังเลย ก็ไม่เป็นไร ทั้งหมดก็คือการ์ดที่ให้มาในชุดนี้ครับผม โอ้โห ก็เรียกได้ว่ามีความน่ากลัวน่าเกรงขามอยู่เต็มไปหมดสำหรับชุดนี้นะครับผมดังนั้นใครก็ตามเนี่ยที่เล่น clan Link หรือชอบการล็อกฝ่ายตรงข้ามทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเล่นเกมบุกได้อย่างต่อเนื่อง หรือว่าตัดเกมคู่แข่งแล้วเราตีเฉยๆชิวๆฝ่ายเดียวแล้วก็ผมแนะนำChaos นะครับผมStar Vader Chaos สายStar เนี่ยเก่งมากๆ ลองนำไปเล่นดูแล้วกันนะครับผม หรือใครก็ตามที่เล่นเกียร์อยู่ ก็มีหลายๆใบนำไปเสริมได้ หรือแม้แต่ clan Oracle เองเนี่ยสายเมกัสเป็นหนึ่งสายที่น่าเล่นมากนะครับผม แต่ว่าจะมีข้อเสียคือถ้าเกิดเจอพวกที่มันตัดเกมหรือบุกเร็วกว่าจะเล่นไม่ค่อยออกนั่นเอง ก็ถ้ายังไงชุดนี้เป็นหนึ่งชุดที่แนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้คราวหน้าเราคงจะต้องมาต่อกันที่ชุด BT 05-2 แน่นอนนะครับ อยู่ในมือผมแล้วแน่นอน แต่สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันต่อตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ แบลแบลไม่ใช่ บ๊ายบาย